เราจึงต้องเดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะยังมีประชาชนอีกหลายคนค่ะที่อยู่ในสภาพติดเกาะ ไม่สามารถที่จะได้รับความช่วยเหลือเนื่องจากว่าถนนนั้นถูกตัดขาด เมื่อสักครู่นะคะ เราไปที่ทางเข้าของวัดตาลเอนนั้นเราพบว่าถนนถูกตัดขาดกว่า 30 เมตร และขณะนี้ยังไม่สามารถใช้การสัญจรได้ เราจึงขอความอนุเคราะห์ค่ะจากทีม WEEKEND BOAT Club นะคะในการนำเรือเพื่อที่จะส่งของบริจาคจากประชาชนผ่านทางเครือเนชั่นเข้าไปยังหมู่บ้านด้านใน ตอนนี้นะคะเราต้องใช้วิธีนำเรือลงจากเทรลเลอร์แบบนี้ละค่ะนะคะเพื่อที่จะนำความช่วยเหลือนำน้ำใจเข้าไปยังประชาชนให้ได้ไกลที่สุดลึกที่สุดค่ะ
แปด
ยักษ์หนึ่งลำแล้วก็เป็นเรือท้องแบนอีกหนึ่งลำนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าไปที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วขณะนี้เรากำลังจะผ่านจุดที่ถนนขาดซึ่งเมื่อสักครู่นั้นเป็นปัญหาที่ทำให้เราไม่สามารถเดินทางต่อเข้าไปยังพื้นที่ด้านในได้นะคะเพราะว่าพื้นที่ด้านในขณะนี้ยังมีสักสามหมู่บ้านได้นะคะประมาณ 3-400 ครอบครัวที่ยังรอการช่วยเหลืออยู่ด้านในค่ะ แม่เป็นยังไงน้ำท่วมมามานานหรือยัง
โอ้โหจะถามเดือนอยู่เนี่ย
สามเดือนอยู่แล้ว แล้วน้ำลง
นอนนอนโต๊ะเลยท่วมบนบ้านน่ะนะ
ค่ะ
เนี่ยเพิ่งจะเริ่มลง แล้วโหลำบากหน้าดูเลยเนี่ยแล้วฝั่งแถบฝั่งขนู้นนะจมกันบางทีบางบ้านก็จะมีหลังคาไอ้บ้านต่ำๆอ่ะ
อืม
เนี่ยเพิ่งจะยุบลงเนี่ย ถนนก็เพิ่งจะเริ่มโผล่
แล้วลงมาถึงแม้ว่าจะลงมาเป็นเมตร แต่ก็ยังอยู่สักสองเมตรกว่าได้ไหมคะแม่
จ้า โอ้โหเรือนเนี่ยเนี่ยแค่กระเอวเนี่ยนะก็ได้
ตรงนี้เขาเรียกหน้าอกแล้วแม่ไม่ใช่เอว
จ้า
แล้วโทษนะแม่อายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบกว่าแล้วจ้ะ
เคยเจอไหมน้ำสูงขนาดนี้
ไม่เคยเลยเกิดมานับบ้านไม่เคยน้ำท่วมเลยจ้ะ
อืม
น้ำไม่เคยท่วมไม่รู้ไปยังไงมาปีนี้ท่วมหมด
แล้วความเสียหายชาวบ้านแถบนี้มีอะไรบ้าง
โอ้โห เยอะเลยบ้านช่องขวานี่แล้วลูกคลื่นมันตีเนี่ยนะขวาบ้านเนี่ยนะหลุดแล้วใหญ่กระทุ่งนี้อีกนะเดี๋ยวไปบ้านผู้ใหญ่แล้วจะเห็นนะทุ่งนู้นโล่งมากเลย
อืม
ไปแต่กำแพงที่เขากั้นปูนไว้อะอาราเนี่ยประสงค์อะพังเป็นแถบเลย
อืม
ลูกคลื่นมันซัดอ่ะ
ค่ะ
โอ้ลำบากมากต้องไปอาศัยวัดวากันอยู่
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ยอมไปเฝ้าบ้านห่วงของ
ค่ะ
ยังไงก็อยู่มันที่เนี่ย จมก็จมด้วยกัน
อืม สู้ด้วยกัน
สู้ด้วยกันนี่เนี่ย
กับชาวบ้านที่นี่
จ้าไม่ยอมไป
แล้วก็ยังสู้ต่อไปนะแม่นะ
สู้ต่อไปจนกว่ามันจะแห้ง
อืม งั้นก็สู้ๆค่ะแม่เดี๋ยวยังไงความช่วยเหลือยังไง
จ้าจ้า
เดี๋ยวเราส่งเข้ามาเรื่อยๆ
จ้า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 
นะคะขอบคุณค่ะแม่สวัสดีค่ะ